หลังจากที่ Youth In Charge เราได้เริ่มแคมเปญ Youth Power ขับเคลื่อน Soft Power ไปในภาคอีสาน เมื่อช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมา ตอนนี้นะคะ ต้นเดือนกรกฎาคม เรากลับมาอีกครั้งค่ะกับแคมเปญ Youth Power ขับเคลื่อน Soft Power ในภาคเหนือ ซึ่งก็เรียกว่าเป็นภูมิภาคที่สองนะคะที่เรามาจัดกิจกรรม วันนี้ค่ะเราก็มีน้องๆเยาวชนนะคะจากหลากหลายจังหวัดหลากหลายพื้นที่เลยในภาคเหนือนะคะมาร่วมกิจกรรมกับเรา ซึ่งน้องๆนะคะก็เตรียมไอเดียนะคะในเรื่องของทุนนะคะศักยภาพจุดแข็งจุดเด่นของบ้านเกิดของเขาของภูมิภาคของเขาที่เขาอยากจะพัฒนาต่อยอดและยกระดับไปสู่การเป็น soft power ของประเทศหรือแม้กระทั่งนะคะยกระดับไปสู่การที่เราสามารถที่จะนำเสนอ soft power เหล่านั้นในระดับโลกในระดับสากลได้อีกด้วยค่ะวันนี้นะคะก็มีการแลกเปลี่ยนของทุนนะคะของภาคเหนือเยอะแยะมากมายเลยตั้งแต่เรื่องของอาหารนะคะเรียกว่าตั้งแต่แคบหมูน้ำพริกหนุ่มไส้อั่วนะคะไปจนถึงเรื่องของศิลปวัฒนธรรมไปจนถึงเรื่องของวัฒนธรรมล้านนานะคะหรือแม้กระทั่งเรื่องของภาษาแล้วก็ความหลากหลายทางชาติพันธุ์ของภาคเหนือซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยน้องๆก็มองว่าสามารถที่จะพัฒนาไปเป็น soft power ของภาคเหนือที่นำเสนอต่อวงกว้างได้เป็นอย่างดีค่ะนอกเหนือจากกิจกรรมกับเยาวชนด้วยกันเองแล้วนะคะเราก็มีการเชิญภาคีนะคะซึ่งณที่นี้เนี่ยก็คือผู้ประกอบการรุ่นใหม่นะคะรวมไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในภาคเหนือเองเนี่ยแหละค่ะมาร่วมเสวนากับน้องๆมาร่วมแลกเปลี่ยนนะคะกันว่าเขาเนี่ยเอ่อเห็นภาคเหนือนะคะอย่างไรนะคะแล้วก็อยากจะเห็นอนาคตของภาคเหนือฉากทัศน์นะคะที่มีต่อภาคเหนือเนี่ยเป็นอย่างไรอีกด้วยค่ะซึ่งการมาแลกเปลี่ยนกันนะคะของภาคีและเยาวชนก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆที่ก่อให้เกิดนะคะการทำงานร่วมกันของเยาวชนในพื้นที่รวมไปถึงหน่วยงานนะคะแล้วก็ผู้ขับเคลื่อนนะคะที่อาจจะเป็นรุ่นพี่นะคะที่อยู่ในพื้นที่เช่นเดียวกันก็อยากจะเห็นนะคะการต่อยอดนะคะในเรื่องของพื้นที่ดีๆเหล่านี้นะคะแพลตฟอร์มที่ดึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างๆมาประสานงานนะคะมามาร่วมมือกันกับเยาวชนค่ะในการพัฒนาพื้นที่นะคะให้ดียิ่งขึ้นต่อๆไปนะคะวันนี้ Youth In Charge ก็เรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆสู่ก้าวที่ยิ่งใหญ่อย่างแท้จริงค่ะ
ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้กับโครงการ Youth In Charge นะครับก็ได้เห็นพัฒนาการของน้องๆ แล้วก็ความสามารถของเยาวชนคนรุ่นใหม่ของน้องๆ ที่ได้มาทำกิจกรรมในการส่งเสริมและสนับสนุน soft power
เราก็ได้เห็นแนวคิดได้เห็นกระบวนการต่างๆ ที่เขาเสนอขึ้นมาว่าควรที่จะมีอะไรควรที่จะทำอะไรบ้างที่เกิดขึ้น แล้วก็เห็นปัญหาที่มันสะท้อนขึ้นมาจากชุมชนของเขาก็ดี ปัญหาจากการแสดงวัฒนธรรมของเขาก็ดีเหมือนกันครับ
เห็นถึงพลังของเยาวชนค่ะที่มีหัวจิตหัวใจที่อยากจะผลักดัน soft power ตรงนี้ค่ะ มันเป็นทรัพยากรที่มีอยู่แล้วนำมาชู ทุกคนต่างหยิบยกสิ่งดีๆที่ตัวเองมองเห็นนะคะมาผลักดันเป็น soft power แล้วก็ได้เห็นมุมมองแนวคิดจากเพื่อนๆที่มาร่วมกิจกรรมด้วยกันรวมไปถึงภาคีเครือข่ายต่างๆที่มาให้ความรู้ข้อมูลพื้นฐานต่างๆที่บางครั้งเราเองก็ไปไม่ถึงจุดนั้นนะคะทำให้เราได้มีภูมิรู้ในส่วนนั้นๆมากยิ่งขึ้นค่ะ
กิจกรรม focus group นะครับก็ได้เรียนรู้รวมถึงทำความเข้าใจแนวคิดหลากหลายรูปแบบครับในเครือภาคีของทาง Youth In Charge ที่ได้จับมือมาร่วมด้วยนะครับ
ดีใจครับที่ได้มาได้รับฟังความคิดเห็นเนาะในเรื่องของ soft power นะครับที่มีมิติแล้วก็มีความหลากหลายในประเด็นอื่นๆนะครับในส่วนของภาคเหนือ
ได้แลกเปลี่ยนได้ฟังความคิดเห็นแล้วก็ไอเดียนะครับผมจากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่มาจากต่างทีมครับผมเกี่ยวกับประเด็นเรื่อง Soft Power ครับ
ม่อนแบ่งออกเป็น สาม ประเด็นดังนี้ครับผมในการแก้ปัญหา หนึ่ง คือต้องมีการกระจายอำนาจครับนั่นคือการให้ท้องถิ่นได้มีอำนาจการตัดสินใจเป็นของตัวเองครับผม สอง คือเราจะต้องแปรรูปวัฒนธรรมให้ได้ครับก็คือการเอาวัฒนธรรมเก่าและวัฒนธรรมใหม่มาผสมผสานกันรวมถึงการตีความใหม่ๆในเรื่องราวของวัฒนธรรมออกไปครับ
แน่นอนว่าวิธีการแก้ไขปัญหาดีที่สุดก็คือการกระจายอำนาจให้การตัดสินใจของประชาชนมาจากประชาชนจริงๆมาจากคนในพื้นที่จริงๆแล้วคนที่มีอำนาจตัดสินใจมาจากพื้นที่จริงๆตรงนี้จะเป็นการแก้ไขปัญหาแล้วก็นำ soft power กลับสู่สังคมแล้วก็กลับสู่ระดับโลกได้ครับ
การที่มีเอกลักษณ์นะครับแล้วก็ความยืดหยุ่นนะครับแล้วก็มีความร่วมสมัยเนาะยกตัวอย่างเช่นนะครับอย่างของเชียงใหม่นะครับมีเรื่องของวัฒนธรรมและประเพณีนะครับ
อยากจะให้ประเทศไทยนะครับผลักดันในส่วนของการทำสื่อครับว่าสื่อเนี่ยเป็นเหมือนกับตัวกลางครับในการที่จะดึงเอาสิ่งที่จะผลักดันให้เกิด soft power กับผู้คนครับผมได้มาเจอกัน
เรื่อง soft power ที่ม่อนวางไว้และจะต้องไปไกลแน่นอนนั่นคือเรื่องของเหล้าครับผม
แน่นอนว่าอาหารหรือว่าการแต่งกายแฟชั่นต่างๆเนี่ยสามารถไปได้เหมือนกันแต่ว่าเราอยากจะผลักดันในส่วนของลิเกเนี่ยค่ะไปสู่สายตาประชาโลกค่ะ
อาหารนะครับในส่วนของเครื่องปรุงแล้วก็ เมนูครับที่สามารถนำไปประยุกต์และร่วมสมัยได้ครับ
ผมเองมีความชื่นชอบส่วนตัวในการกินลาบซึ่งลาบเป็นอาหารวัฒนธรรมของท้องถิ่นภาคเหนือจริงๆ
ผ้าซิ่นครับผมเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยเราก็เห็นเทรนด์นะครับแฟชั่นแบบมากมายหลากหลายนะครับผมในอนาคตอันใกล้เนี่ยหรือว่าอาจจะเร็วๆนี้เนี่ยเราอาจจะได้มีสิทธิ์ที่จะเห็นผ้าซิ่นของจังหวัดเชียงใหม่นะครับเข้าไปอยู่ในเทรนด์แฟชั่นระดับโลกก็ได้ครับ
หลังจากภาคเหนือนี้นะคะ ก็อย่าลืมติดตามนะคะแคมเปญ Youth Power ขับเคลื่อน Soft Power ในภาคใต้ ภาคตะวันออกรวมไปถึงในกรุงเทพมหานคร ซึ่งจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ค่ะ
Youth in Charge เราเชื่อว่าอนาคตของชาติเริ่มตั้งแต่วันนี้